คำกล่าวที่ว่าพึงสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะ พึงรักษาอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต พึงสละทรัพย์อวัยวะและชีวิตเพื่อรักษาธรรม อันนี้คือแนวคิดสำคัญที่พระพุทธศาสนาต้องการสอนเรื่องการเสียสละว่าการเสียสละนั้นเราสามารถบำเพ็ญได้ อย่างน้อยๆก็คือ4ระดับด้วยกัน 1. สละง่ายๆที่สุดก็คือสละทรัพย์ 2. ถ้าสละทรัพย์แล้วเนี่ย ต่อไปก็ต้องฝึกสละให้สูงขึ้นก็คือลองฝึกสละอวัยวะดูสิเช่นไปบริจาคดวงตาทำได้ไหม เมื่อบริจาคดวงตาบริจาคแขนขาบริจาค หัวใจเป็นต้นได้แล้วเนี่ยลองฝึกอีกขั้นหนึ่งได้ไหมบริจาคชีวิต บริจาคชีวิตเนี่ยเรียกว่าเป็นการบริจาคขั้นสูง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าธรรมะ คือหลักการแห่งความดีงามถูกละเมิดเราต้องยินดีสละทรัพย์อวัยวะและชีวิตทุกอย่างเลยเพื่อที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งธรรมะ กรณีอย่างนี้เนี่ยท่านต้องการสอนให้เราเรียนรู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตของคน คนคนหนึ่ง สูญเสียไปได้สังคมไม่กระเทือนแต่ถ้าสังคมนั้นสูญเสียธรรมะสังคมจะอยู่ไม่ได้เพราะสังคมที่ไม่มีธรรมะเป็นหลักประกัน คนเดือดร้อนไม่ใช่คนคนเดียวแต่จะเป็นคนทั้งสังคมคนทั้งโลกคนทั้งประเทศก็ได้ท่านจึงบอกว่าถ้าทำอยู่คนส่วนใหญ่อยู่ได้แต่ถ้าทำศูนย์คนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้ดังนั้นเวลาเกิดเหตุวิกฤตเช่นธรรมะหรือหลักการแห่งความดีงามถูก จ้วงจาบทำร้ายทำลายปลอมแปลงครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนจึงยินดีสละทรัพย์เพื่อที่จึงยินดีสละชีวิตเพื่อที่จะรักษาธรรม เช่นพระสงฆ์ในสมัยพระเจ้าโสกมหาราช ยินดีนั่งแล้วก็ให้มหาอมาตย์คนหนึ่งเอามีดตัดคอทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์เพราะอะไรเพราะท่านต้องการรักษาธรรมะเอาไว้ ในช่วงนั้นมีพระปลอมมาบวชเป็นจำนวนมาก แล้วพระราชาอยากให้พระปลอมกับพระแท้ทำสังฆกรรมร่วมกันแต่พระแท้ท่านบอกว่าจะให้ทำสังฆกรรมร่วมกับพระปลอมทำไม่ได้ต่อให้ตายก็ไม่ทำนี่ยินดีสละชีวิตเพื่อรักษาความถูกต้องเอาไว้ ในพศนั้นจึงมีพระจำนวนหนึ่งถูกมหาอมาตย์เอาดาบตัดคอตายหลายคน ท่านเหล่านั้นยินดีตายเพื่ออะไรพิทักษ์ไว้ซึ่งความถูกต้องและชอบธรรม นี่แหละท่านจึงบอกว่าต้องยินดีสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตสุดท้าย ต้องสละทั้งทรัพย์อวัยวะและชีวิตเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งธรรมเพราะถ้าธรรมอยู่สังคมอยู่แต่ถ้าธรรมศูนย์สังคมก็พังทลายนี่คือหัวใจของการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนา ถ้าเราจะเอาบทเรียนเรื่องความเสียสละอันใหญ่หลวงที่พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้มาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย อาตมาภาพคิดว่านำมาใช้ได้เป็นอย่างดี เช่นในยุคหนึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้รับการเชิญให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยหนึ่ง หลังจากที่ท่านเป็นมาแล้วหลายหลายสมัย แต่พลเอกเปรมบอกว่าผมพอแล้ว การที่ท่านบอกว่าพอแล้วเนี่ยคือการที่ท่านยอมเสียสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้คนอื่น ปรากฏว่า ปีนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองสงบสุข แล้วท่านก็กลายเป็นรัฐบุรุษของชาติมาจนทุกวันนี้ ในทำนองเดียวกันอาตมาภาพคิดว่าถ้าผู้นำรัฐบาลของเราณเวลานี้เนี่ยเสียสละความยึดติดถือมั่นในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของตน ประกาศเว้นวรรคขึ้นมา แน่นอนที่สุดสิ่งที่จะได้คือตัวผู้นำเองก็มีความสงบร่มเย็นในชีวิต สังคมไทย ก็ จะกลายเป็นสังคมแห่งสันติและสังคมแห่งสมานฉันท์เหมือนเดิม ดังนั้นจะเห็นว่าความเสียสละเอามาใช้ในระดับชีวิตประจำวันก็ได้ ใช้ในทางการเมืองก็ได้ ใช้ในระดับประเทศ ใช้ในระดับโลกก็ได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความว่าเสียสละได้กว้างขวางหรือคับแคบมากน้อยขนาดไหนยังไง แต่ณเวลานี้อาตมาคิดว่าสังคมไทยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบำเพ็ญธรรมข้อที่ว่าเสียสละ นั่นคือใครก็ตามที่เคยโกงเคยกิน เสียสละผลประโยชน์ที่คุณเคยโกงได้ไหม เอาผลประโยชน์เหล่านั้นไปเจือจานให้กับคนทั้งประเทศ คนที่ยึดติดถือมั่น ในอัตตามากๆ เสียสละอัตตาทิ้งได้ไหม กลายมาเป็นคนเล็กคนน้อยคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้